หน้าเดินมางาน แต่งงานเธอ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ผมบดินทร์นุครับ
รัชนีมหานิยมค่ะ
ครับพบกับเรานะครับในรายการ
สยามวาไรตี้ค่ะ
ครับทางททบห้านะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาบ่ายโมงสิบนาทีนะครับ
ค่ะในโครงการดีๆ
กับ
กับ Neo Star Project True มัธยมนะคะ
Neo Star Project to มัธยมครับผมครับผมและตอนนี้อยู่กับ เอ็น สามสิบแปด นะครับคุณครูวัชรพงศ์ประชากูลนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับคุณครูครับ
สวัสดีค่ะ โอ้โห
โอ้ยังหนุ่มอยู่เลย
คุณครูหรือหรือดาราคะเนี่ย นี่
<laughs> โอ้โหเอาแนวคิดเอาไอเดียอะไรมาจากไหนครับ
ค่ะ
ก็ตีโจทย์จาก บทเพลงครับ
อืมใช้เพลงเสน่ห์สยามเออ
อืม
พยายามจะเสนอความเป็นไทยให้ออก
ค่ะ
เออ
มารูปแบบต่างๆ
เห็นมีดนตรีไทยด้วยเห็นว่า
ทำไม ทำไมถึงเลือก
เสน่ห์สยาม
เสน่ห์สยาม
อันนี้คือเด็กเขาเป็นคนเลือกครับ
เออเด็กเป็นคนเลือก
อ๋อให้น้อง
นักร้องเป็นคนเลือกเองว่าจะร้องเพลงนี้
ค่ะ
ๆ
ค่ะ
เป็น
อ๋อ
คือเด็ก
เลือกตามความถนัดของเขา
ที่ อ่าใช่เขาถนัดเขาชอบอะไรเขาก็จะมาบอกเราแล้วเราก็
อืม อืม
ค่ะ
ช่วยๆเติมเติมดูให้เขา
ครับ
อ๋อ
พอดีเราได้เด็กมาใหม่คนหนึ่งเข้ามาจาก
ค่ะ
มาจากมาจากนาฏศิลป์นะครับ
อ๋
อ๋อ
ย้ายมาจากโรงเรียนนาฏศิลป์
อ
ค่ะ
ก็เลยแบบค่อนข้างจะมีความสามารถทางด้านนี้
ครับ
ค่ะ
อ๋อ
แล้วนักเรียนของคุณครูเนี่ยที่โรงเรียนมีกี่คนคะที่โรงเรียน
อา
โรงเรียนเป็นโรงเรียนขนาดเล็กเล็กมากครับประมาณ
ค่ะ
ถ้าเด็กที่มาเรียนจริงๆประมาณแปดสิบคนได้
โอ้
อ๋อ
โอ้โฮ
นี่เอามาทั้งหมดกี่คนแล้วครับ
เอามาเกือบยี่สิบแล้วครับ
ยี่สิบ โอ้เกือบหมดโรงเรียน
โอ้ตายเกือบครึ่งโรงเรียนแล้ว
งั้นเดี๋ยว เดี๋ยวเราไปสมัครด้วยนะสงสารคุณครู แต่ว่าคุณครูคะ
<laughs>
แล้วก็เราตรงนี้คุณครูรู้ไหมคะว่า เอ่อ จะต้องเป็นผลโหวตเท่านั้นถึงจะชนะเลิศเพราะฉะนั้นคุณครูจะมีวิธี
ครับ
อาที่จะเรียกคะแนนโหวตได้ยังไงล่ะครับ
อะไรที่จะทำหา เรียกคะแนนโหวตมาได้เลยคะ
ก็คงต้องอาศัยเอ่อ social network อะไรอย่างนี้ครับ
อา
เออ เพราะคุณครูเขาเป็นเด็กรุ่นใหม่นะ
<laughs>
ช่วยๆกันบอกอาจจะปากต่อปากด้วยแล้วก็
ครับ
ค่ะ
กระจายลงในทาง Facebook หรือทางอะไรเงี้ย
โอ้โฮ
ครับผม
จะช่วยได้
ค่ะ
ครับผมอาถ้างั้นเดี๋ยวให้คุณครูฝากอะไรกับโรงเรียนอื่นๆที่จะมาแข่งขันท้าชิงไปเลย
ท้า ท้าแข่งท้าดวลเลยค่ะ
อาครับ
ก็โครงการนี้มันดีดีมากๆเลยครับกับการที่ได้ให้เด็กเข้ามาแสดงออกในทางที่ถูกที่ควรก็
ค่ะ
ครับ
ยังไงก็มากันเยอะๆดีกว่าครับเพราะเงินรางวัลก็ตั้งหนึ่งล้าน
ครับผม
ค่ะ
ครับหนึ่งล้านแล้วก็มีถ้วยรางวัล
อา
ค่ะ
ทรงเกียรติด้วย
ค่ะ
ครับผม
อยากให้มาเป็นเกียรติต่อ
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณครูกำลังบอกว่าอย่าให้เด็กต้องไปติดยา
ครับผม
อย่าไปเล่นเกมเลย
อ่านะ
มาตรงนี้กันดีกว่า
มีเวทีที่ถูกต้องละนะมาประกวดกันได้นะครับแล้วก็ถ้าอยากจะชมเต็มๆของ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เอ็น สามสิบแปด นะครับก็ชมได้ทางสยามธุรกิจ
ค่ะ
Channel นะครับแล้วผลโหวตล่ะครับ
ค่ะ ทางหนังสือพิมพ์สยามธุรกิจรายสามวันค่ะ
โอเคครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณครูวัชรพงศ์ประชาคุณนะครับจากโรงเรียนโพทองพิทยาคมจังหวัดอ่างทองสวัสดีครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณครู
ครับผมเวลาหมดแล้วนะครับติดตามชมรายการสยามวาไรตี้ได้นะครับในครั้งต่อไปนะครับวันนี้เราสามคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมโหวตให้กับ เอ็น สามแปด นะคะ
บนเส้นทางธุรกิจขายตรงของคนไทยกว่าหนึ่งทศวรรษที่ผ่านมา เราได้สร้างธุรกิจขายตรงให้เป็นอาชีพอิสระที่มั่นคงแก่ผู้คนอย่างมากมาย วันนี้เราพร้อมขยายธุรกิจเครือข่าย Neo Life ไปสู่อาเซียน ด้วยศักยภาพธุรกิจขายตรงของคนไทยอย่างมั่นคงยั่งยืน คุณพร้อมหรือยังที่จะก้าวสู่ความสำเร็จกับเรา
ก้าวสู่ สิบสอง ปี Neo Life ก้าวไกลสู่สากล
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีโอจินโซแมกดีโอจินโซแมก
เราต้องขอขอบคุณนะคะ บริษัท Neo Life International ค่ะ
หนังสือพิมพ์สยามธุรกิจครับผลิตภัณฑ์เพียวเซนเต้ผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก Neo Life นะครับ
สยามธุรกิจ Channel ค่ะ
ยังไงก็ช่วยโหวตเลยนะคะ เอ็น สามสิบแปด ค่ะ ขอบคุณค่ะ